มาเอาละ สวัสดีคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพูดคุยกันต่อนะครับ เรื่องราวของดันปีกใน part ที่สองนะครับ ใน part แรกเนี่ยจะเป็นการลงแบบโซโล่นะครับ แล้วผมก็ได้อธิบายนะครับ ลง detail ไว้หมดแล้วนะครับ ทั้งการขึ้น buff การกดฟาท่านนะครับ การกดยานะครับ เสียยาไปกี่ขวดนะ ผมได้สรุปให้หมดแล้วใน part แรกนะครับ ก็ย้อนกลับไปดูได้เนาะนะครับ และในส่วน part นี้นะครับ ผมจะพามาดูนะครับ การลงดันปีกแบบดูโอกันบ้างนะครับผม ดันปีกในมุมมองผมตอนนี้นะครับ คือเราไม่ได้วัดกันที่ใครลงไวกว่ากันนะครับ แต่เราจะมาดูกันที่ว่าใครเปลืองน้อยกว่ากันมากกว่า นะครับ คือดันปีกเนี่ยมันเป็นเหมือน routine ในวันวันหนึ่งครับ ตารางโปรแกรมวันวันหนึ่งที่เราจะต้องไปลงกันอยู่แล้วครับ ซึ่งในที่นี้เพราะว่ามันคือกิจวัตรประจำวันของตัวละครนั่นแหละ มันเลยกลายเป็นว่าอะไร มันเลยกลายเป็นว่ามันก็คงจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับ ถ้าเราสามารถที่จะลงดัน โดยที่เสียทรัพยากรไปได้น้อยที่สุด นั่นเองนะฮะ ใน อี พี นี้นะครับได้ถือกำเนิดขึ้นมาเพราะว่ามันก็ยังมีอีกหลายๆคนเลยนะครับที่ยังลงดันนี้ด้วยตัวคนเดียวไม่ไหว หรือถ้าลงไหวเนี่ยก็ เปลืองมากพอสมควรเลยนะฮะ และใน part นี้นะครับผมจะพามาดูการลงดันแบบดูโอกันบ้างนะครับ โดยในที่นี้เนี่ยจะเป็นการ feat กันระหว่าง Force Shielder กับ Wizard นะครับ มาดูกันสักหน่อยนะครับว่าใน combo Force Shield กับ Wizard เนี่ยสามารถลงดันนี้ได้ไหมนะครับ ติดปัญหาตรงไหนหรือเปล่านะครับ ต้องกดยาอะไรบ้างนะครับ กองไฟต้องนั่งไหม เสีย Verdict ไปกี่ขวด ยาเกตก็ด้วยเช่นกันนะครับ การจับคู่อาชีพในการลงดันปีกอะครับ คือมันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น Force Shield กับ Wizard ก็ได้ครับ คือมันแล้วแต่เลยครับ คือในวันนี้ถ้าคุณเล่น Blader แล้วเพื่อนคุณเล่น จี แอล เนี่ย มันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะลงไม่ได้นะครับ คือผมอยากให้คุณคำนึงแล้วก็เข้าใจก่อนครับว่า คือถ้าเกิดว่าการลงดันปีกด้วยตัวคนเดียวเนี่ยมันลำบากมากเกินไปจริงๆ หรือว่ามันเปลืองมากเกินไปจริงๆนะครับ choice ที่น่าสนใจมันก็คือการลงดันดูโออยู่แล้วอะครับ เติม damage ให้กัน buff ส่งเสริมช่วยกัน มันก็จะเปลืองน้อยลง จบไวขึ้นด้วยนะ เผลอๆไม่ตายไม่เสีย Verdict เลยนะครับ อ่า นะครับ ของที่ได้มาก็หารกันแชร์กันไป มันก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้วครับ มันก็เป็นเสน่ห์ของ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี อะครับ ลงดันเป็นปาร์ตี้ ลงดันเป็นดูโอ เกิด commu ขึ้นมา เกิดเรื่องราวอะไรนู่นนี่นั่นมากมายครับ นะครับ รวมไปถึง dungeon ในอนาคต การลงเป็นปาร์ตี้ก็จะมีเห็นกันมากขึ้นเช่นกันนะครับ แต่ละอาชีพก็จะเริ่มมีบทบาทชัดเจนมากขึ้นแล้วนะครับ ใน part นี้นะครับ จะเอาให้เคลียร์นะครับว่าเรื่องราวของ Force Shield กับ Wizard เป็นยังไงบ้างนะครับ กดยาอะไรบ้าง เสีย Verdict ไหม กดยาเกตหรือเปล่า ขึ้น buff อะไรบ้าง วันนี้เอาให้เคลียร์ เอาให้เข้าใจนะครับ ไปนะครับ พอพูดถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็ไปลุยกันเลยนะครับ กับเส้นทางการลงดันปีกแบบดูโอ นะครับ โอเคครับ มาดูกันก่อนว่าผมกดยาอะไรไปบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมกดเจ้าตัวเอ่อ จี เอ็ม Level สาม นะครับ อย่างที่สองเนาะ ผมกดเป็นเอ่อ Holy Water of Critical Strike นะครับ แล้วก็อย่างที่สามผมก็กดเป็นไอ้เจ้าตัวเอ่อ Heroic Holy Water นะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อะไรล่ะ เอ่อทหารเกต ใช่ใช่ทหารเกตนะครับ ส่วนยาเวเลดิกเนี่ย อันนี้ผมแปะรูปไว้ข้างๆให้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นเหมือนเอ่อไอคอนแปะไว้ข้างจอให้นะครับสำหรับน้ำยาเวเลดิกว่าผมใช้ไปกี่ขวดแล้วนะครับ รวมไปถึงยาฟูรี่ด้วยเช่นกันนะฮะ ใน phase แรกเนี่ยเราก็ลากนกมาเหมือนเดิมนะครับ ในที่นี้เพื่อนผมจะแปลงแบทสามนะครับ ส่วนผมจะลากตัวไกลๆมาแล้วก็กดแปลงแบทสามตามปกติเลย ใน phase นี้ไม่มีอะไรปกติครับ ใน phase บอสตัวแรกเนี่ยก็ run buff ตามปกติเลยครับ กดหน้าแดงทำ damage ไปเรื่อยๆครับ ก็ phase นี้ก็ยังไม่มีอะไรเป็นพิเศษครับ ก็ run ตามปกติเลยนะฮะพอบอสตัวแรกตายนะครับ ก็จะไปตีประตูใน phase ที่สองนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ ผมก็จะ dash ไปตรงกลาง แล้วก็ dash ถอยกลับมานะครับ เพื่อดึงมอนมาทั้งหมดนะครับ ส่วนเพื่อนผมจะขึ้นแบทสองแล้วก็ผมก็จะไล่ skill ปกติไปก่อน แล้วก็รอแปลงแบทสามทีเดียวนะครับ พอตีเสร็จนะครับ บอสจะ spawn ขึ้นมานะครับ ผมก็ใช้ skill ดึงบอสแล้วก็ตีไปเรื่อยๆครับ แล้วก็รอต่อออร่าใน phase นี้ก็ผมจะเก็บหน้าแดงไว้ใช้ใน phase ถัดไปนะครับ เสร็จปุ๊บใน phase ที่สามนะครับผมจะเป็นคนเดินไปตีประตูนะครับสังเกตว่าเพื่อนผมเนี่ยจะยืนรอข้างหลังนะครับ แล้วก็พอประตูแตกปุ๊บนะครับผมก็จะรีบ dash มาตรงกลางทันทีเลยนะครับส่วนเพื่อนผมจะ blink ไปตีตัวนางฟ้านะครับ ในระหว่างที่เอ่อเพื่อนผมเนี่ยกำลังตีตัวนางฟ้าอยู่นะครับผมก็ปั้นมอนมาทางประตูเหมือนเดิมนะครับพยายามโฮมอนไว้ที่หน้าประตูนะครับเพราะว่า bat สามของเอ่อ wizard เนี่ยนะครับมันจะ splash โดนทุกตัวเลยนะครับ การลากมอนเนี่ยบอกตรงว่าแล้วแต่ถนัดจริงๆนะครับคือจะลากไปทางนางฟ้าหรือว่าจะลากมาแบบผมก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่ถนัดนะครับ ในตรงเนี้ยผมจะไม่ได้แปลง Battle Mode นะครับเพราะว่าผมมองว่า skill ปกติอ่ะคือผมว่ามันกว้างกว่าคือมันโดนยันแถวหลังเลยครับคือมันโดนมอนทุกตัวมากกว่านะครับก็เก็บช่วงเวลา Battle Mode ไว้ใช้กับบอสเอาครับใน phase นี้นะฮะ พอมาใน phase บอสเนี่ยผมก็กดดึงบอสแล้วก็ตามด้วยแปลง bat สามนะครับใน part เนี่ยผมก็ run buff run หน้าแดงตามปกติเลยนะครับส่วนเพื่อนผมก็พอ bat สามหมดแล้วนะครับก็จะขึ้นเป็น bat สองต่อนะครับ run buff ตามปกติเลย phase นี้นะครับไม่มีอะไรไม่มีอะไร ใน phase สุดท้ายนะครับพอตีประตูเสร็จแล้วนะผมจะรีบ dash ไปที่ต้นไม้ต้นนี้เหมือนเดิมนะครับอ่ะเนี่ยต้นนี้เนาะนะครับ position ตรงนี้ก็สามารถที่จะดึงมอสที่เอ่อดึงดึงมอนไม่ใช่ดึงบอสนะครับดึงมอนที่ spawn ขึ้นมาในแต่ละ wave ได้ทั้งหมดเลยนะครับในตรงนี้ผมก็จะเปิด bat สามนะครับแล้วก็ตีตามปกติเลยนะครับ พอมาถึง phase บอสสุดท้ายนะครับผมก็จะกดปิด bat สามนะครับในตรงนี้นะครับพอข้อความสีแดงเนี่ยหายไปนะครับผมจะแปลง bat สองทันที นะครับ อันดับแรกเนี่ยผมจะขึ้นยกโล่ให้ก่อนทันทีนะครับส่วน wizard จะ run buff หน้าแดงทุกอย่างนะครับโดยที่ว่าจะกดแค่ buff หน้าแดงอย่างเดียว buff ถึกยังไม่กดนะครับ พอบอสเนี่ยขยับตัวได้แล้วเนี่ยผมจะชนซ้ำอีกรอบนะครับ จนกว่าบอสจะขยับตัวได้นะครับ จนกว่าบอสจะแบบขยับตัวทำ damage ขึ้นมาได้จริงๆนะครับ Wizard ถึงค่อยกด buff ป้องกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมจะถอด bat สองออกนะครับ แล้วแปลงเป็น bat สามแทนนะครับ พอ bat พอผมแปลง bat สามปุ๊บผมจะ run buff หน้าแดงทันทีนะครับ ในส่วนถัดไปเนี่ยจะขึ้นอยู่กับ เขาเรียกว่าไงอ่ะในคือในส่วนเนี้ยจะอยู่ที่การสื่อสารเลยนะครับ คือผมจะรอสัญญาณจากเพื่อนนะครับ นะครับ ผมจะรอสัญญาณจากเพื่อนผมก่อนนะครับ เพื่อขึ้น buff Shadow Shield นะครับ ในตรงนี้คือเราจะยื้อให้ Wizard เนี่ยสามารถทำ damage ได้ต่อนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะรอให้ buff หน้าแดงเหลือ เก้า วิสุดท้าย นะครับ แล้วผมก็จะขึ้น buff Reflect Shield ทันทีนะครับ เพื่อให้สามารถที่จะใช้หน้าแดงได้เต็มเวลานะครับ สังเกตต่อนะครับว่าหลังจากเนี้ย buff Shadow Shield เนี่ยหมดแล้วนะครับ เพื่อนผมก็จะรอจังหวะในการกด buff ถึกต่อนะครับ buff ป้องกันนะเนาะนะครับ หลังจากที่ buff หน้าแดงนะครับ หรือว่า buff ถึกของเราทั้งคู่เนี่ยหมดแล้วนะครับ Wizard ก็จะรอจังหวะในการกด buff heal หมู่นะครับ buff heal หมู่เนาะนะครับ ซึ่งจังหวะในการกด buff ของ Wizard นะครับผมบอกตรงครับ จังหวะในการกด buff ของ Wizard เนี่ย ไม่ต้องสนใจ Force Shield เอาตัวเองก่อนนะครับ เอาตัวเองให้ไม่ตายนะครับ สามารถทำ damage ต่อไปได้เรื่อยๆนะครับทำยังไงก็ได้นะครับ ให้ตัวเองสามารถทำ damage ต่อไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ ส่วนผมก็จะเหลือ buff heal อยู่ไว้หนึ่ง buff นะครับ buff buff heal ตัวเองนะครับหนึ่ง buff ไว้รอใช้ตามจังหวะนะครับ หลังจากที่บอสตายแล้วเนี่ยก็กลับมาที่ต้นไม้เหมือนเดิมเลยนะครับ ต่อออร่าแล้วก็ตีมอนตามปกติเลยนะครับ มาเรามาสรุปกันสักหน่อยนะครับว่า ดันปีกแบบดูโอนะครับ เสียอะไรไปบ้างอ่านะครับ อย่างแรกนะครับ ผมเสียยา จี เอ็ม Level สาม หนึ่ง ขวด นะครับ แล้วก็จะมีเอ่อเจ้าตัวยา Holy Water of Critical Strike อันนั้นก็ หนึ่ง ขวดเหมือนกัน แล้วก็ Heroic Holy Water อีก หนึ่ง ขวดนะครับ ก็มี สาม อย่างนี้เนาะนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก อ่ะทหารเกตนะครับ ทหารเกตเนี่ยมันจะใช้เอ่อ O of Summoning หนึ่ง เหรียญนะครับ ก็เท่ากับ สองหมื่นห้าพัน เอ แอล แซด ใช่ใช่สองหมื่นห้าพัน เอ แอล แซด นะนะครับ แล้วก็ มีอะไรอีก ยาเวเลดิก ยาเวเลดิกเนี่ยผมไม่เสียเลยสักขวดนะครับ รวมไปถึงยาเกตก็ไม่ได้กดเลยสักขวดเช่นกันนะครับ ส่วนเพื่อนผมที่เล่น Wizard นะครับ ก็ไม่เสียเวเลดิกเลยสักขวด น้ำยาฟูลี่ก็ไม่ได้กดด้วยเช่นกัน นะครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็มีเอ่อค่าเข้าดัน เออ ค่าเข้าดันอีก หกร้อย gem ครับ ก็มีเท่านี้แหละครับ เท่านี้แหละ เท่านี้แหละ ก็จบกันไปนะครับสำหรับเรื่องราวนะครับของการลงดันปีกแบบดูโอนะครับ คือบางสิ่งบางอย่างเนี่ยก็ลองเก็บเอาไป adapt ใช้ดูนะครับ ลองเอาไป adapt ใช้กันดูนะครับ หวังว่าจะได้ประโยชน์กัน นะครับ อย่างที่บอกครับคือดันเนี้ยนะครับมันเป็นดันที่เราลงกันทุกวันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งพอเราแบบว่าลงไปบ่อยๆ ลงไปเรื่อยๆเนี่ยทุกๆวันทุกๆวันเราจะมานั่งนึกอยู่แล้วแหละครับว่า จะทำยังไงให้มันเปลืองน้อยกว่านี้นะต้องทำของเพิ่มไหมนะครับต้องสลับเป็นประดับชิ้นนี้ถึงจะโอเคกว่าหรือเปล่านะครับเอ๊ะหรือว่าเรายังไงดีล่ะหรือว่าหรือว่าตัวเราตีไม่ค่อยโดนเลยต้องไปทำสมุดเพิ่มหรือเปล่านะครับ ก็ บอกตรงเลยว่าก็ถือว่า dungeon เนี่ยก็เป็นดันที่เช็คสเกลตัวละครของเราได้ดีเลยนะครับ โอเคครับก็ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาดูกันนะครับ หวังว่าจะพอเป็นแนวทางให้สำหรับใครที่กำลังตัดสินใจเดินทางเข้าสู่เส้นทางของ Force Shielder กันนะครับ อ่ะสำหรับเนื้อหาหน้านะครับสำหรับเนื้อหาหน้า อี พี หน้านะครับผมจะมาพูดคุยกับเนื้อหาอะไรนะครับ ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ อ่ะนะครับ ก็เจอกันใน อี พี หน้านะครับ